พระเจ้าตรัสกับโมเสสและชนชาติอิสราเอลในพระคริสตธรรมคัมภีร์หนังสือเลวีนิติบทที่ 11 ข้อ 45 ว่า เพราะเราคือพระเจ้าผู้นำเจ้าออกมาจากแผ่นดินอียิปต์ เพื่อเป็นพระเจ้าของเจ้าเพราะฉะนั้นเจ้าต้องบริสุทธิ์ เพราะเราบริสุทธิ์ หนังสือเลวีนิติบทที่ 11 ข้อ 45 เป็นหัวใจสำคัญอีกตอนหนึ่ง ของหนังสือเล่มนี้ โมทนาขอบพระคุณพระเจ้านะครับขอสวัสดีพี่น้องทุกคนขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเสียงจากโต๊ะศิษยาภิบาล ข้าพเจ้าศาสนาจารย์บุญญวัฒน์มโนปันศิษยาภิบาลของคริสตจักรที่1เชียงใหม่นะครับ ขอหนุนใจและเยี่ยมเยียนพี่น้องผ่านรายการนี้ เป็นการนำโบสถ์สู่บ้าน นำพี่น้องทุกท่านสู่คริสตจักรซึ่งเป็นครอบครัวของพระเยซูคริสต์ เราทั้งหลายเป็นอวัยวะในพระวรากายของพระองค์ ขอบพระคุณพระเจ้าครับในวันนี้เราจะออกเดินทางทำการสำรวจพระคัมภีร์ต่อไป หลังจากที่เราเรียนรู้ถึงการอพยพของชนชาติอิสราเอล ออกจากแผ่นดินอียิปต์ ที่พระองค์ทรงเรียกโมเสส ให้เป็นผู้นำทางบรรดาคนอิสราเอล เวลานี้พวกเขาได้มาถึงที่ภูเขาซีนายนะครับ พระเจ้าได้กระทำพันธสัญญากับโมเสสและกับบรรดาประชากรของพระองค์ ผ่านบทบัญญัติ10ประการที่เราคุ้นเคยเป็นอย่างดี และมีบทบัญญัติอื่นๆตามมา เป็นกฎหมายเป็นกฎเกณฑ์เป็นระเบียบที่ชนชาติอิสราเอลจะต้องปฏิบัติร่วมกันอยู่ร่วมกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน โดยมีพระเจ้าทรงเป็นศูนย์กลางและอยู่ท่ามกลางประชากรของพระเจ้า เช่นเดียวกันนะครับเมื่อเรามองผ่านชนชาติอิสราเอลมองผ่านชีวิตของโมเสส ที่กำลังเดินทางไปสู่แผ่นดินแห่งคำสัญญา สำหรับเราผู้เชื่อวางใจในพระเจ้าพระองค์ทรงเรียกเราทางพระเยซูคริสต์ ให้เป็นประชากรของพระองค์ เป็นแกะแห่งทุ่งหญ้าของพระองค์ พระเยซูคริสต์ทรงเป็นศูนย์กลางในชีวิตของเราทั้งหลาย พระองค์ทรงพระนามว่าอิมมานูเอลซึ่งแปลว่าพระเจ้าผู้ทรงอยู่กับเรา พระเยซูคริสต์ทรงให้บทบัญญัติหรือพระมหาบัญญัติ แก่เราทั้งหลายพร้อมกับบัญญัติใหม่ ที่พระองค์ทรงหนุนใจบรรดาสาวกและผู้เชื่อที่ติดตามพระองค์ว่า จงรักพระองค์พระผู้เป็นเจ้า ด้วยสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิดของเจ้า และจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง และพระเยซูคริสต์ทรงให้บัญญัติใหม่ไว้อีกว่า เราให้บัญญัติใหม่ไว้กับพวกท่านคือให้ท่านรักซึ่งกันและกันเรารักพวกท่านมาแล้วอย่างไร ท่านจงรักกันและกันด้วยอย่างนั้นถ้าท่านทั้งหลายรักซึ่งกันและกันแล้ว ดังนี้แหละ ทุกคนก็รู้ว่าท่านเป็นศิษย์ของเรา อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อเราเข้าไปสำรวจหนังสือเลวีนิติก็ทำให้เราเห็นถึงพระประสงค์ของพระเจ้า ที่พระองค์ทรงมีต่อประชากรของพระองค์ พระเจ้าต้องการให้พวกเขาเป็นชนชาติที่บริสุทธิ์เหมือนอย่างที่พระองค์ทรงบริสุทธิ์ หนังสือเลวีนิติเป็นพระคัมภีร์เล่มที่3ในภาคพันธสัญญาเดิม ฉบับภาษาไทยปี 1966 เขาได้ใช้ชื่อว่าเลวีติโกนะครับ พี่น้อง คงจำได้ในหนังสือเล่มนี้ พระคัมภีร์ที่พิมพ์ในปีนี้ ในปี 1966 ก็ใช้คำว่าเลวีติโก คำว่าเลวีเป็นชื่อเผ่าหนึ่งและเป็นชื่อบุตรที่3ของยาโคบที่เกิดจากนางเรอา เราอ่านพบได้ในหนังสือปฐมกาลบทที่30ข้อ34เผ่าเลวีหรือเผ่านี้มีหน้าที่รับใช้พระเจ้าโดยเฉพาะเกี่ยวกับพระวิหารการนมัสการ ส่วนอาโรนและบุตรจะรับใช้พระเจ้าในฐานะปุโรหิตซึ่งเป็นครอบครัวหนึ่งในตระกูลของเลวี พระคัมภีร์ภาษาไทยฉบับปัจจุบันได้เติมคำว่านิติ ก็แปลว่ากฎหมายแบบแผนประเพณี เลวีนิติเป็นชื่อพระคัมภีร์ในฉบับภาษาไทยซึ่งมีความหมายเกี่ยวกับประมวลกฎหมายต่างๆของเผ่าเลวี ถ้าหากเราจะศึกษาในรากศัพท์พระคัมภีร์ในภาษาเดิม หนังสือเลวีนิติแปลความหมายว่าพระองค์ทรงเรียก อาจจะหมายถึงพระเจ้าทรงเรียกเราทุกคนเข้าสู่การเป็นประชากรของพระเจ้าเข้าสู่ความบริสุทธิ์อย่างที่พระองค์ทรงบริสุทธิ์นั้นถ้าเราอ่านหนังสือเลวีนิติไปทั้งหมดเราจะเห็นภาพรวมมีอยู่ทั้งหมด27บท เราสามารถแบ่งออกได้เป็น3ตอน หลักๆดังนี้นะครับ ตอนที่1ก็จะเป็นเลวีนิติบทที่1ถึงบทที่16ผู้เขียนได้เขียนเกี่ยวกับประมวลกฎหมายของปุโรหิต ปุโรหิตก็เป็นตัวแทนของพระเจ้านะเป็นผู้กลางระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์หรือเป็นสะพาน นำมนุษย์ไปถึงองค์พระผู้เป็นเจ้า ในหนังสือเลวีนิติตอนต้นๆถ้าเราได้อ่านใคร่ครวญและศึกษาเราก็จะพบว่าพระเจ้าตรัสกับโมเสสและชนชาติอิสราเอล ได้ถวายเครื่องบูชาต่างๆแด่พระเจ้าเพื่อลบล้างความผิดบาปของตน เป็นเครื่องเผาบูชาเพื่อลบล้างความบาปของผู้กระทำความผิดโดยที่ผู้กระทำความผิดนั้นได้นำสัตว์มาฆ่าเผาถวายบูชา เช่นโคผู้แพะผู้แกะผู้นกเขานกพิราบ สัตว์ที่นำมาถวายนั้นต้องเป็นสัตว์ที่ไม่มีตำหนิ และสัตว์แต่ละชนิดที่นำมาถวายนั้นต้องเป็นสัตว์ที่บ่งบอกถึงฐานะ ของคนที่มาถวายบูชาด้วยซึ่งมีระบุไว้ในหนังสือเลวีนิติเราสามารถอ่านในรายละเอียดได้ เครื่องบูชาอีกอันหนึ่งที่เราเรียกว่าเครื่องธัญบูชาเป็นอีกพิธีหนึ่งเป็นการถวายบูชาขอบพระคุณสรรเสริญพระเจ้า ที่พระองค์ทรงเลี้ยงดูและเพิ่มพูนพระพร ให้แก่ประชากรของพระองค์ ที่พระองค์ทรงอวยพระพรพืชผลและบรรดาสัตว์ต่างๆของบรรดาชนชาติอิสราเอล เครื่องธัญบูชาอาจจะเป็นยอดแป้งน้ำมันน้ำผึ้ง ผลองุ่นรุ่นแรกหรือเกลือสิ่งเหล่านี้บรรดาคนอิสราเอลก็จะนำมาถวายเป็นเครื่องธัญบูชาเป็นการขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงอวยพระพรใน การเกษตรในการทำการปศุสัตว์ต่างๆอีกอันหนึ่งเขาเรียกว่าเครื่องสันติบูชาที่เราจะพบในหนังสือเลวีนิติเครื่องสันติบูชาเป็นการถวายบูชาเป็นการถวายรื้อฟื้นความสัมพันธ์หรือฟื้นพันธสัญญา ที่พระเจ้าทรงมีต่อประชากรพระองค์ เป็นการสร้างความสัมพันธ์กับประชากรของพระเจ้า ให้ชนชาติอิสราเอล มีความผูกพันมีความสัมพันธ์กับพระองค์อย่างถูกต้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเขาจะต้องดำเนินชีวิตตามบทบัญญัติของพระเจ้าที่พระองค์ทรงไว้ให้ในบทบัญญัติ10ประการที่พระเจ้าทรงประทานผ่านทางโมเสส ไปยังชนชาติอิสราเอลที่บนภูเขาซีนาย หากเราอ่านต่อไปในหนังสือเลวีนิติเราเห็นถึงเครื่องบูชาลบ มลทินบาปผู้ที่กระทำบาปต้องนำเครื่องบูชามาถวายแด่พระเจ้า เพื่อลบล้างบาปของตนเอง เพราะว่าบาปนั้นได้ทำลายความสัมพันธ์ระหว่าง มนุษย์กับพระเจ้าไปได้ทำลายสันติสุข ในชีวิตของบรรดาประชากรของพระเจ้า ประชากรของพระเจ้าจะมีสันติสุขและมีความสัมพันธ์และมีความชื่นชมยินดีได้ก็ต่อเมื่อเขาได้นำ บรรดา สัตวบูชาหรือธัญบูชานั้นมาถวายแด่พระองค์ในแท่นบูชา นั่นก็เป็นอีกตอนหนึ่งที่เราจะพบในหนังสือเลวีนิตินะครับ และในตอนที่2หนังสือเลวีนิติก็จะเป็นบทที่17ถึงบทที่26 พระเจ้าได้ให้ประมวลกฎหมายแห่งความบริสุทธิ์มีอยู่2ลักษณะนะครับถ้าเราอ่านในหนังสือเลวีนิติ 1 ประมวลกฎหมายเป็นเกี่ยวกับข้อห้ามกระทำแล้วพระเจ้าก็จะบอกว่าถ้าไม่เชื่อฟังนั้นเขาจะต้องถูกลงโทษนะครับประมวลกฎหมายอันที่2นั้นจะเป็นลักษณะกฎหมายที่ทุกคนจะต้องกระทำจะต้องปฏิบัติตาม แล้วเมื่อประชากรของพระเจ้าปฏิบัติตามแล้วก็จะได้รับพระพรจากพระเจ้ากฎหมายที่เกี่ยวกับข้อห้ามนั้นเช่นเราจะอ่านพบในหนังสือเลวีติห้ามกินเลือดห้ามดื่มเลือดก่อนนำถวายบูชาแด่พระเจ้าข้อห้ามนี้ก็เป็นการป้องกันคนอิสราเอลที่จะนำเลือดไปถวายบูชาภูตผีปีศาจและพระเทียมเท็จรูปเคารพต่างๆในดินแดนคานาอันที่เขาจะเดินทางไปถึง กฎหมายเกี่ยวกับการล่วงประเวณีพระเจ้าต้องการให้ประชากรของพระเจ้าบริสุทธิ์เพราะพระเจ้าบริสุทธิ์และกฎหมายเกี่ยวกับข้อห้ามต่างๆที่เราจะพบในหนังสือเลวีนิติเช่นห้ามฆ่าคนห้ามลักทรัพย์ ห้ามพูดมุสาห้ามเป็นพยานเท็จห้ามกดขี่ข่มเหงห้ามลำเอียงห้ามเอาเปรียบค่าจ้างห้ามไปหาพ่อมดหมอผี และมีข้อห้ามอื่นในบทบัญญัติที่เขียนไว้ในเลวีนิติถ้าเราจะอ่านต่อไปลักษณะกฎหมายเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ชนชาติอิสราเอลจะต้องทำก็เป็นลักษณะที่2นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่อิสราเอลจะต้องปฏิบัติและรักษาไว้โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่จะปฏิบัติตามเทศกาลหลักๆของชนชาติอิสราเอลที่พระเจ้า มีพระบัญชามาถึงพวกเขา อันหนึ่งคือเทศกาลปัสกาที่พวกเขาจะต้องถือปฏิบัติสืบต่อกันมา เป็นเทศกาลที่ต่อเนื่องมาจากเทศกาลกินขนมปังไร้เชื้อที่ชนชาติอิสราเอลจะระลึกถึงพระคุณของพระเจ้าที่พระองค์ทรงช่วยกู้ชนชาติอิสราเอลออกจากการเป็นทาสในอียิปต์และพระองค์ทรงไว้ชีวิตบุตรหัวปีของพวกเขา 2 คือเทศกาลอีกเทศกาลหนึ่งเขาเรียกว่าเทศกาลเพนเทคอสเตเป็นเทศกาลแห่งการเฉลิมฉลองการเก็บเกี่ยวการถวายผลแรก เทศกาลนี้จะมีขึ้นหลังจากเทศกาลปัสกา7 สัปดาห์ คือวันที่50นั้น บรรดาชนชาติของพระเจ้าจะได้มีการเฉลิมฉลองถวายผลแรกแห่งการเก็บเกี่ยวและปศุสัตว์ทั้งหลายมาถวายแด่พระองค์ เพนเทคอสแปลว่าที่50นับจากเทศกาลปัสกา7 สัปดาห์และวันที่50นั้นก็เป็นการเฉลิมฉลอง ต่อมาในสมัยคริสตจักรได้เปลี่ยนเทศกาลนี้เป็นเทศกาลแห่งการรับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับที่บรรดาคนอิสราเอลและคนอิสราเอลจากที่ต่างๆได้มารวมกันใน ที่เยรูซาเล็มในพระวิหารของพระเจ้าแล้วก็ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะนั้นวันเพนเทคอสเตในสมัยของคริสตจักร คือเป็นวันที่บรรดา อัครสาวกและผู้เชื่อได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์จากพระเจ้านะครับ อีกเทศกาลหนึ่งที่คนอิสราเอลจะต้องถือปฏิบัติเขาเรียกว่าเทศกาลยูเพิงเป็นเทศกาลเลี้ยงฉลองเกี่ยวเก็บพืชผลในฤดูใบไม้ร่วงครับและเป็นช่วงเวลาที่ชนชาติอิสราเอล ได้เดินทางอยู่ในทะเลทรายอยู่ในป่า พวกเขาต้องตั้งเต็นท์ตั้งกระโจมและอยู่เพิง และพวกเขาจะเห็นพระคุณของพระเจ้าผ่านทางการเดินทางของชีวิตนั้นเทศกาลอยู่เพิงก็เป็นอีกเทศกาลหนึ่งมีความสำคัญต่อชนชาติอิสราเอลที่พระเจ้าให้พวกเขาได้ถือปฏิบัติและอีกอันหนึ่งที่และเมื่อเราอ่านในพระคัมภีร์เลวีนิตินะครับพระเจ้าได้บอกให้ชนชาติอิสราเอลนั้นได้ ถือรักษาปีสบาโตหรือปีเสียงเขาสัตว์ พระเจ้าทรงย้ำเตือนให้ชนชาติอิสราเอลรักษาวันสบาโตให้ทำงาน อย่างเต็มที่ถึง6วันและวันที่7นั้นเป็นวันหยุดพัก พักทั้งร่างกายพักทั้งจิตใจ การหยุดพักเช่นนี้ก็ส่งต่อผลดีต่อสุขภาพต่อจิตใจ และส่งผลต่องานที่ดีที่จะทำในวันต่อไปด้วยอันนี้ก็เป็นกฎที่พระเจ้าให้ ในหนังสือเลวีนิติเราก็สามารถนำมาใช้ ในปัจจุบันนี้ด้วยนะครับ ปีสบาโตก็หมายถึงปีทุกๆ7ปีจะเป็นปีสบาโต ปีแห่งการหยุดพัก ไม่มีการทำนาไม่มีการทำสวน ห้ามเก็บเกี่ยวแต่ผลของปีนั้นก็กินได้นะครับบรรดาชาวต่างชาติ จะเกี่ยวเก็บผลที่อยู่ใน พืชสวนไร่นา ของคนอิสราเอลได้ ปีสบาโตจึงเป็นปีแห่งการหยุดพัก บรรดาพื้นดินก็จะมีการหยุดพักมีการฟื้นตัว พื้นดินทำให้พื้นดินนั้นได้สามารถผลิตปุ๋ยเองได้พื้นดินก็มีคุณภาพขึ้น เกิดความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นและปีต่อไปจึงทำการเพาะปลูกได้ อีกอันหนึ่งคือเขาเรียกว่าปีเสียงเขาสัตว์หมายถึงเมื่อครบ7ปีสบาโตก็คือ49ปี พอเข้าถึงปีที่50นั้น เขาเรียกปีแห่งเสียงเขาสัตว์เป็นปีหยุดพักแห่งการเก็บเกี่ยวอีกครั้งหนึ่ง เป็นปีที่บรรดาทาสจะได้เป็นไทและมีอิสระ ที่ดินทำมาหากินที่เคยถูกยึดไปเป็นของ ผู้มีอันจะกินผู้นั้นต้องคืนที่ดินเหล่านั้นให้กับคนที่ได้ยึดมา เป็นปีแห่งการปลดปล่อยเป็นปีแห่งการชื่นชมยินดีนะครับ เหมือนกับชนชาติอิสราเอลที่ เป็นทาสใน บาบิโลน และเขาได้รับอิสระได้กลับจากการเป็นเชลยมาเป็นไทในแผ่นดินของพระเจ้าที่พระองค์ทรงสัญญานั่นเป็นการเฉลิมฉลองในปีเสียงเขาสัตว์แล้วเข้ามาตอนที่3นะครับในหนังสือเลวีนิตินะครับถ้าเราจะอ่านดูจะพูดเกี่ยวกับการถวายตอนนี้ได้พระคัมภีร์เลวีนิติได้จบลงด้วยการถวายทศางครับถวายทศางหมายถึงการถวาย10ชักหนึ่งจากพืชผล ไร่นาต้นไม้ฝูงปศุสัตว์ หนังสือเลวีนิติจบลงในบทที่27นะครับพระเจ้านะครับให้คนอิสราเอลประชากรของพระองค์ ได้มีการถวาย เหตุที่เป็นเช่นนี้พระคัมภีร์ได้ชี้เราเห็นภาพ ที่พระเจ้าแท้จริงแล้วพระเจ้าไม่ต้องการทรัพย์สินอะไรจากพวกประชากรของพระเจ้า เพราะพระองค์ทรงมีทุกสิ่งอยู่แล้วเพราะพระองค์ทรงเป็นเจ้าของสวรรค์และพระองค์ทรงเป็นเจ้าของแผ่นดินโลกและทุกสิ่งก็เป็นของพระองค์ ที่พระองค์ทรงเน้นย้ำแต่สิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์ผ่านการถวายนั้นไม่ว่าเรื่องใดก็ตาม คือการเชื่อฟังพระเจ้าและประชากรของพระองค์ที่จะมีความสัมพันธ์กับพระองค์ตลอดเวลา ทุกครั้งเมื่อเราถวายพระเจ้าเราก็จะผูกพันกับสิ่งนั้นพระเยซูจึงบอกว่าทรัพย์สมบัติของท่านอยู่ที่ไหนใจของท่านก็อยู่ที่นั่น เมื่อเราถวายตัวถวายชีวิตถวายจิตวิญญาณถวายความสามารถถวายส่วนทรัพย์ให้กับพระเจ้าจิตใจของเราก็ผูกพันกับพระเจ้า ชีวิตของเราก็ผูกพันกับพระเจ้า เมื่อเราถวายสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้กับพระเจ้าแสดงให้เราเห็นว่าเราได้เชื่อฟังพระองค์เรามีความผูกพันกับพระองค์ตลอดเวลา พี่น้องครับวันนี้พระคัมภีร์หนังสือเลวีนิติก็มาถึงบทสุดท้าย ถ้าเราอ่านได้ฟังจากที่ข้าพเจ้าได้แบ่งปันก็จบลงในเวลาไม่กี่นาทีนะครับ ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องลองได้อ่านในรายละเอียดอีกทีหนึ่ง ในพระคัมภีร์เลวีนิติเราก็จะเห็นถึงพระคุณของพระเจ้านะครับผ่านในหนังสือเล่มนี้ ที่พระองค์ทรงตรัสกับเราทุกๆวันนะครับ และที่สำคัญในชีวิตของเรานะครับเราขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงตรัสกับเรา ผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงนำพาและนำทางชีวิตของเราไปสู่ความบริสุทธิ์โดยพระกายโดยพระโลหิตขององค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับ ดังที่ข้าพเจ้าได้เกริ่นมาตั้งแต่ตอนต้นแล้วนะครับหนังสือเลวีนิติเป็นกฎหมายเป็นกฎเกณฑ์ของพระเจ้าสำหรับประชากรของพระองค์ ที่ทำให้พวกเขาบริสุทธิ์อย่างที่พระเจ้าบริสุทธิ์พวกเขาต้องทำตามกฎเกณฑ์ของพระเจ้าในสิ่งที่พวกเขาต้องทำและสิ่งที่พวกเขาห้ามทำผ่านการถวายเครื่องบูชาลักษณะต่างๆวัตถุประสงค์เดียวที่พระเจ้าให้ประชากรของพระเจ้าต้องทำและห้ามทำนั้น ก็เพื่อพวกเขาจะได้บริสุทธิ์เหมือนพระเจ้าบริสุทธิ์นั่นเอง ไปสู่ความครบบริบูรณ์นั่นเองหากเราจะดูใคร่ครวญดูดีๆก็หลายครั้งก็ทำให้เราเหน็ดเหนื่อยมากใช่ไหมครับที่เราต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ต่างๆแต่พระเจ้าทรงมีความรักอันมั่นคงในชีวิตของเรา พระเจ้าจึงได้ประทานพระเยซูคริสต์เข้ามาในโลกนี้ เพื่อช่วยเราให้เป็นผู้บริสุทธิ์และปราศจากตำหนิ ดังที่ได้หนุนใจไปตอนต้นนะครับ โดยพระคัมภีร์ได้บอกว่าผู้ที่เชื่อวางใจในพระเจ้าวางใจในพระเยซูคริสต์นั้นผู้นั้นก็เดินผ่านพ้นความตายผ่านพ้นการพิพากษาไปสู่ชีวิตใหม่และไปสู่ชีวิตนิรันดร์ นั้นพระคุณของพระเจ้านั้นพระองค์ได้ผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์มาถึงเราทั้งหลายนะครับพี่น้อง พระกายของพระเยซูคริสต์พระโลหิตของพระเยซูคริสต์ พระองค์ได้ทรงชำระล้างความบาปผิดของเราทั้งหลาย พระองค์ทรงเป็นเครื่องบูชา ที่บริสุทธิ์ เพื่อจะไถ่เราคนบาปที่ไม่บริสุทธิ์ให้เป็นผู้ที่บริสุทธิ์โดยพระโลหิตแห่งความบริสุทธิ์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับ เลือดสัตว์ทั้งหลายและสิ่งทั้งหลายไม่สามารถที่จะทำให้เราบริสุทธิ์ได้นะครับ แต่โดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นโลหิตแห่งความบริสุทธิ์ พระองค์จึงทรงชำระเรา ผู้ไม่บริสุทธิ์นั้นให้เป็นผู้ที่บริสุทธิ์เหมือนอย่างองค์พระเยซูคริสต์ได้ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ เราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับความรัก อันมั่นคงของพระเจ้าที่พระองค์ทรงสำแดงทางองค์พระเยซูคริสต์ มาถึงเราทั้งหลายที่พระองค์ทรงเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปเราทั้งหลายและพระองค์ทรงเป็น มหาปุโรหิตที่จะนำทางชีวิตของเรา ไปสู่พระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสถิตอยู่ในสวรรค์ พระองค์บอกว่าพระองค์ทรงเป็นทั้งนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต พระองค์ นำทางเราไปสู่ชีวิตที่ ครบบริบูรณ์ อยากจะหนุนใจพี่น้องทั้งหลายอีกครั้งหนึ่งในถ้อยคำของพระเจ้าในหนังสือฮีบรูนะครับบทที่4ข้อ14ถึงข้อ16ได้บอกว่า เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีมหาปุโรหิตยิ่งใหญ่ผู้เสด็จผ่านฟ้าสวรรค์แล้ว คือพระเยซูพระบุตรของพระเจ้า ขอให้เรายึดมั่นในหลักความเชื่อที่ประกาศรับไว้ เพราะว่าเราไม่ได้มีมหาปุโรหิตที่ไม่สามารถจะเห็นใจในความอ่อนแอของเรา แต่ทรงเคยถูกทดลองใจเหมือนเราทุกอย่าง ถึงกระนั้นพระองค์ก็ยังปราศจากบาป ฉะนั้นขอให้เราเข้ามาถึงพระที่นั่งแห่งพระคุณด้วยความกล้า เพื่อเราจะได้รับพระเมตตาและจะพบพระคุณที่ช่วยเราในยามต้องการ พี่น้องครับขอบพระคุณพระเจ้านะครับที่ได้มีโอกาสได้แบ่งปันหนุนใจถ้อยคำของพระเจ้าผ่านหนังสือ เลวีนิติมาถึงพี่น้องทุกๆท่าน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกท่านครับที่รับฟังรายการนี้เสียงจากโต๊ะศิษยาภิบาล ในวันนี้ขอพระเจ้าทรงนำทรงอวยพรพี่น้องทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเดินทางไปสำรวจในหนังสือเลวีนิตินี้ พี่น้องและข้าพเจ้าก็จะได้พบพระคุณของพระเจ้าผ่านการสำรวจในหนังสือเล่มนี้ และเราก็จะเดินทางต่อไปนะครับใน สำรวจในหนังสือเล่มต่อไปในพระคัมภีร์เล่มต่อไป คือการดานวิถี เป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งที่น่าตื่นเต้น ที่โมเสสและชนชาติอิสราเอลได้เริ่มออกเดินทาง จากซีนาย ไปสู่แดนแห่งคำทรงสัญญา จะมีอะไรเกิดขึ้น ระหว่างการเดินทาง เรามาสำรวจก่อนต่อไปในครั้งต่อไปนะครับวันนี้ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับการรับฟังของพี่น้องทุกท่าน ขอพระเจ้าทรงนำและทรงสถิตอยู่กับพี่น้องทุกๆคนให้มีความสุขความชื่นชมยินดีเราพบกันอีกในครั้งหน้า ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรครับสวัสดีครับ